อิเหนา ตอน ศึกกะหมังกุหนิง
บุษบาว่าที่คู่หมั้นของเรา แต่ไม่เคยเห็นหน้านางเลย ไม่รู้ว่านางจะสวยเหมือนคำเล่าลือหรือไม่
อิเหนาลูกเจ้าต้องตามข้าไปเมืองมันหยาไปช่วยจัดงานศพที่นั่น
รับทราบพะยะค่ะ
ดีเตรียมตัวแต่เนิ่นๆเราจะออกเดินทางกันแต่เช้า
หญิงผู้นั้นงามราวช่างกับนางฟ้า ข้าช่างหลงไหลยิ่งนัก หากได้เป็นคู่ชีวิตคงดีไม่น้อย
อิเหนา ข้าขอบใจยิ่งนักที่มาช่วยงานศพ เจ้ามีจิตใจเมตตา ข้าซาบซึ้งยิ่งนัก
ข้าเพียงทำตามหน้าที่เท่านั้นพะยะค่ะ เออคือเมื่อท่านหญิงเมื่อกี้คือใครหรือ
นางคือจินตหราเทพธิดาของข้าเอง
พ่อ ข้าได้พบนางจินตลาที่หมันหยา ข้าอยากได้นางเป็นคู่ครอง โปรดช่วยส่งสารไปถอนหมั้นกับนางบุษบาเถิดครับ
เจ้าแน่ใจแล้วหรือคู่หมั้นเจ้ามาตั้งแต่เด็กถึงแม้ไม่เคยเห็นหน้านางก็ตาม
ได้โปรดเถอะพะยะค่ะ นี่คือความปรารถนาเดียวของข้า
เออ ก็ได้ ข้าจะส่งจดหมายไปบอกท้าวดาหลังเอง
อะไรนั่น อิเหนาจะถอนคำมั่นอย่างนั้นหรือ ไม่รักษาคำมั่นเลยนะ
ใจเย็นก่อนเถิด การเมืองไม่ควรมีอารมณ์เข้ามาปน หากเจ้าจะลงโทษอิเหนา เดี๋ยวค่อยหาทางออกกัน
เช่นนั้นไปประกาศเสียใครมาขออิเหนาคนแรก ข้าจะยกลูกให้ทันที
ฮะ เรื่องใหญ่แล้วสิ
ท่านพ่อ ข้ามีใจต่อนางบุษบา ข้าขอรับนางเป็นภรรยา
เมื่อข้าประกาศไปแล้ว เช่นนั้นก็คืนคำไม่ได้ ข้าต้องยกนางให้เจ้า
อะไรนะ นี่หรือว่าที่สามีของเรา
โอ้ยช่างงามซะจริงๆเลย ข้าอยากได้มาเป็นภรรยาเหลือเกิน
แล้วลูกชายข้าถึงยิ้มคนเดียว
ถึงมาได้แล้วพะยะค่ะ องค์ชายมีลูกหญิงสาวติดตัวนั่นคือนางบุษบาธิดาท้าวดาหลัง
เช่นนั้นก็ดีไปบอกเขาด้านหลังข้าจะสู่ขอนางหากไม่ยินยอม ก็เตรียมรับศึกได้เลย
จดหมายอีกแล้วหรือคราวนี้ถึงกับขู่สงครามจำเป็นต้องปฏิเสธ
เช่นนั้นเราต้องเตรียมกองทัพให้พร้อมเผื่อเกิดศึกขึ้นจริง
ใช่
ศึกใหญ่แล้ว ถ้าไม่บอกอิเหนาตรงๆ คงไม่กลับมา เช่นนั้นต้องจำเป็นไว้เสียแล้ว
ท่านพี่ท่านแน่ใจหรือจะใช้เล่ห์กลกับอิเหนา
เพื่อแผ่นดินจำต้องทำ
หากไม่ช่วยรบจะถูกตัดพ่อตัดลูก บุษบานี้ต้องงามเพียงใดกัน ถึงทำให้บ้านเมืองรบพุ่งแย่งชิง
พี่ลวงให้น้องรักแล้วกลับทำให้น้องเจ็บปวดหรือ
อย่าเศร้าไปเลยน้อง พี่ไปเพียงไม่นาน เดี๋ยวพี่ก็กลับมา เราจะไม่ยอมแพ้แก่เจ้า
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบาง ระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง